สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะฮะเอาซุ้มกอมาให้ชมกัน เก่าๆหนักๆเลย เก่าหนักๆบิ่นบ้างอะไรบ้างที่เคยบอกไว้ว่าจะจะเอามาให้ชมกันนะฮะ มาก็มีมีครบทุกอย่างอะ แต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ มีกระหนก แต่ว่ามีหลายๆขนาดนะครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง นะครับ องค์จะไม่เท่ากัน หนาบ้างบางบ้าง แต่ส่วนมากก็ ก็จะหนานะ แต่หลังเองก็ไม่เหมือนกันหลังเรียบหลังนูนหลัง หลังตัดหลังอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่าง ไม่หลังก็ไม่เหมือนกัน นะครับ มีอยู่สี่ห้าองค์ นะครับ เอามาให้ชมกัน คิดว่า ชุดนี้น่าจะชอบกันอยู่นะครับ ศึกษาได้คราบกรุคราบ อะไรมีครบหมดทุกอย่างนะครับแร่ดอกมะขามไม่ต้องพูดถึง เต็มองค์ แต่เพียงแต่ว่าพอเก่าแล้วมันก็ เนื้อมันจะออกไปทางมะขามเปียกแล้ว มันก็จะมองแร่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขยาย นะครับ ต้องส่องขยายดู มีกันอยู่ห้าองค์สวยงามมากๆ ผมก็คัดเอาออกมานะครับ มันมีเยอะอยู่แต่ว่า ลองดูที่เอาองค์ที่ที่ไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ พอองค์สมบูรณ์สมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ย มันก็ดูเหมือนองค์ใหม่ ผมก็เลยลองคัดองค์ที่ มีความสมบูรณ์แต่คงไม่เต็มร้อยบิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้บิ่นเมื่อ เร็วๆนี้รอยบิ่นรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรอยเก่าแก่แล้วหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่มี ไม่มีรอยแตกใหม่ๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเนื้อเดียว กับข้างหน้าหมดแล้วที่มีรอยบิ่นรอยหักไปอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดทั้งองค์แล้วนะครับ แล้วก็บัวก็บางองค์ก็ชัดบ้าง เอ่อไม่ชัดบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่า มันน่าจะนานพอสมควร นะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ ถ้ามองทางทาง นานๆแล้วก็จะดูต้องดู ต้องดูให้ถึง เนื้อหาอะไรเงี้ยก็ก็จะสวยงามมาก นะครับ ถ้าสนใจก็กด สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับผม หรือโทรศัพท์เข้ามาคุยกัน นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ลองปรึกษาได้คุยได้ นะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เผื่อที่จะได้มีคนติดตามเยอะๆแล้ว ผมจะได้ไลฟ์สดได้นะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ